ในวันของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ดาวเคลื่อนดาวย้าย นิวมูน ระบบสุริยุปราคา 22 กันยายนนะคะ ที่ผ่านมา เกี่ยวไหมง่วงทั้งวันเพลียอะไรต่างๆ เหมือนร่างกายไม่ค่อยปกติ เราต้องดูดีๆก่อนนะ ว่า 1 เราพักผ่อนน้อยไหม มีความเครียดสะสมไหม มีโรคประจำตัวไหม เป็นวันนั้นของผู้หญิงไหม เราต้องดูให้ชัดก่อน หรือไปหาหมอได้ก็ดี พอเรียบร้อยแล้วมันไม่ได้เป็นอะไร และที่สำคัญค่ะ ในทางของพลังงานนะคะ ในทางของจิตวิญญาณ มันคืออะไร เราอะค่ะ เมื่อพัฒนา จิตวิญญาณ ฝึกจิตทำสมาธิยกระดับ มันก็จะใสสว่างทรงพลัง มันจะอยู่กับกายสังขารนะคะ ที่มันยังหนักยังหน่วงไม่ได้ กายสังขารของเราต้องแข็งแรงแข็งแกร่งแต่เบาสบาย โค้ชไม่เคยทำคลิปเรื่องนี้เลย แต่โค้ชเคยพูดไว้ในไลฟ์ วันนี้โค้ชจะฝากไว้เป็นแบบกฎง่ายๆเนาะ นั่นก็คือ double L double R L ตรงนี้ก็คือ light and light light แรกก็คือ L I T E เบาสบายเป็นเวอร์ชั่นที่เบาขึ้น L I G H T light นั้นก็แปลว่าแสงสว่าง นะคะ แสงสว่างมันมีน้ำหนักไหม ไม่มี แต่มันเร็วมาก เบามาก สว่าง แล้วก็สร้าง ความอบอุ่นได้ ว้าว กว้างไกลเลยทีเดียว Double R นะคะ R แรก relax ค่ะ R E L A X นะคะ ผ่อนคลายเบาสบาย บอกตรงตัวเลย โค้ชจะมักให้ทุกท่านทำบ่อยๆนะ พลังงานเราเบา พลังงานเราสบาย เราก็จะทำทุกสิ่งได้ ใจเราโปร่งนะคะ การปิ๊งแวบของเราเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ R อีกตัวค่ะ release R E L E A S E ค่ะ ปล่อยเลย ตามนั้นเลยค่ะ อะไรถึงเวลาปล่อยก็ปล่อย ใช้ได้ตลอดนะ Double L Double R ใช้ไปเลยค่ะ และทำไมมาถึงการตอบคำถามว่าเกี่ยวไหม หากเราเช็คหมดแล้วเราก็ไม่ได้เครียดด้วย ไม่ได้ไม่สบายไปหาหมอแล้วค่ะโค้ช ไม่ใช่วันนั้นของเดือนเลย เมื่อสิ่งใดก็ตามอะค่ะ เป็นของเก่า ที่มันหลุดลอกไปจากการที่เรา ฝึกจิตทำสมาธิ meditation บำเพ็ญเพียรแล้วแต่ใครจะเรียกสร้างบารมีมา เต็มเนาะ บารมีถึงความรักเต็มอย่างที่โค้ชพูด คลิปที่แล้วค่ะ ของเก่าก็หลุดออกตัวตนเก่าๆนะคะ ปมบางอย่าง แล้วเราก็ได้รับการเยียวยา มันหลุดลอกออก มันหลุดออกไป ถ้าใครบารมีเราไม่ได้ทำมาแบบเต็มพิกัดรักเต็ม แต่ทุกอย่างมันถึงเวลาแล้วอะค่ะ มันก็เป็นธรรมดาที่จะป่วยได้เพลียได้ แล้วก็การ reset ค่ะ reset คือจบกับ chapter เดิมๆเช่นเดียวกัน ก็เลยได้รับการ reset รวมไปถึง เราไม่นิ่งสักที ทำนู่นทำนี่จิตส่งนอกอะไรไปสารพัดสารเพเราครูครูบาอาจารย์จิตเดิมแท้ของเราจักรวาลเนาะผู้พิทักษ์ที่เขาปกป้องรักษาเราเธอต้องอยู่กับตัวเองสิไม่งั้นสิ่งเนี้ยปัญญายานี้เรื่องเนี้ยมันเข้าไปหาเธอไม่ได้มันสิงไม่ถึงอะโอ๊ย ไปเพลียไปเลยละกันเมื่อยไปเลยละกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหลายๆท่านนะคะที่ฝึกจิตทำสมาธิพัฒนาจิตวิญญาณจะ รู้และเข้าใจร่างกายตัวเองเจ็บตรงนี้เมื่อยตรงนั้นปวดตรงนี้ปวดข้างหลังเมื่อยตรงนี้อ่อนเพลียอันเนี้ยเขาจะรู้ว่าความหมายของเขาคืออะไรเมื่อเขากลับมาหาตนเองดังนั้นมันเกี่ยวข้องสอดคล้องอยู่แล้วค่ะและอาหารการกินของเราจะค่อยๆเปลี่ยนไปไลฟ์เนาะไลฟ์แรกเบาสบายใช่ไหมล่ะ อะไรหนักๆไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราเริ่มไม่อยากกิน เราจะทำทุกอย่างให้มันสอดคล้องกับจิตวิญญาณอย่างตัวโค้ชเป็นคนทานเก่งมาก ไม่เคยมาควบคุมน้ำหนักหรืออะไรเลยของหวานของมันของทอดทานเยอะค่ะแล้วมันจะมีจุดๆหนึ่งที่ เราอยากจะทาน อะไรที่มันดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายมากขึ้นแต่เราก็ยังไม่ทิ้งแล้วก็ยังไม่ได้หยุดที่จะให้วิญญาณวิญญาณก็คือกายสังขารของเราเนาะ ก็มีแบบไม่เคร่งไม่เครียดอะค่ะแล้วมันก็ทำไปอย่างสมดุลนี่ก็เกี่ยวข้องแล้วก็หันมาดูแลร่างกายออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญนะคะพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ข้อนี้ <laughs> มันแล้วแต่ร่างกายของเราค่ะเรานอนแค่ไหนพักเท่าไหนมันถึงจะเพียงพอไม่เป็นผลกับชีวิตประจำวันในการทำงานเมื่อทุกอย่างเราเบาแล้วค่ะและเราก็เนาะจิตใจจิตวิญญาณของเราเป็นแก้วเป็นแสงสว่างไสวค่ะทำภารกิจในทุกวันเป็นพลังงานที่ดีให้กับตนเองรักตนเองมากๆแล้วก็ขยายออกไปค่ะไลฟ์ของเรานะคะแสงสว่างก็ได้ผลค่ะแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนเบาสบายฝึกจิตทำสมาธิมีเวลาอยู่กับตนเองให้เยอะๆอย่างเบาสบายอย่างสุขสงบค่ะสะสมไปเรื่อยๆค่ะ นะคะและก็สุดท้าย release อะไรที่ไม่สำคัญแล้วค่ะหมดเวลาแล้วก็ทิ้งมันไป ปล่อยมันไปค่ะเริ่มต้นใหม่เถอะคราวนี้มันก็ถึงเวลาแล้วไงที่เราจะไปอยู่จุดที่ใช่ที่ถูกขับเคลื่อนจริงๆแล้วจิตวิญญาณของเราจิตเดิมแท้ค่ะเราครูบาอาจารย์ เขาจะทำทุกวิถีทางลิ้นพันกันตามจริตของเราค่ะเพื่อขับเคลื่อนขัดเกลาฝึกฝนยกระดับ พัฒนาเราค่ะให้ไปอยู่ในจุดที่สามารถรับในสิ่งที่เราคู่ควรจริงๆรักษาในสิ่งที่คู่ควรในสิ่งที่ใช่ของเราจริงๆเพื่อทำภารกิจ ตามปณิธานของเราค่ะที่เราตั้งใจไว้นั่นเองค่ะ